สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ ลด2ต่อวันที่6ถึง10ตุลาคมนะครับวันที่10ตุลาคมเป็นวัน deadline ก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ไตรมาสที่3นะครับ ขอโทษครับไตรมาสที่4ซึ่งจะมี3เดือนสุดท้ายนะครับปลายปี 2567 นั่นเองนะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวาพอดีผมเปลี่ยนใจจากดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังในราศีพฤษภพักองศาเนี่ยแล้วก็ทบดาวทุกดวงใช่ไหมครับตามจริงมันก็คือจุดนั้นนั่นแหละแต่ว่าแค่ไม่ได้พูดถึงดาวพักองศาเฉยๆนะครับแต่ว่าก็สรุปไป ปีไตรมาสสุดท้ายแทนนะครับก็เป็นลักษณะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับจุดกำเนิดตนุราศีกรกฎทางซ้ายมือสุดได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกรกฎอยู่ ทางตรงนี้นะครับทีนี้มาเริ่มต้นกันที่ ดาวที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาก่อนนะครับหรือราศีเกิดก็ได้ อันนี้ถึงอันนี้ถึงอันนี้ถึงมีดวงเดียวที่ไม่ถึงคือดาวเสาร์นะครับแต่ว่าเขาถึงทางอ้อมอยู่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ เรือน ราหูก่อนแล้วกันนะครับราหูเนี่ย เป็นเจ้าเรือนมรณะใช่ไหมครับเอาไล่จากตรงนี้ดาวเสาร์ยังไงมันก็ต้องไล่จากดาวเสาร์อยู่ดีเพราะว่ามันสัมพันธ์กันเสาร์ไปอยู่เรือนราหูไง เสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนราศีมังกรคือปัตตนิปัตตนิคือคนตรงข้ามเพศตรงข้ามคน ที่อยู่ หมายถึงอยู่ในการผูกมัดเซ็นสัญญากันการ เรียกว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรประมาณนี้รวมถึงเพศตรงข้ามด้วยนะครับไปตกเรือนมรณะแปลว่า พลัดพรากห่างไกลนะครับ หมายถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะพูดง่ายๆก็หมายความว่าปัตตนิมรณะคือต้องมีเรื่องที่ต้องจากกันไป ไม่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงนี้นะครับก็2ปีครึ่งดาวเสาร์อยู่นะครับก็ไม่ได้แปลว่าจะต้อง2ปีครึ่งเท่านั้นนะครับหมายความว่าบางคนอาจจะออกฤทธิ์ตั้งแต่ต้นบางคนอาจจะออกฤทธิ์ตั้งแต่ตอนกลางบางคนก็ยังไม่ได้ผลอะไรเลยก็มีก็ยังอยู่ด้วยกันปกติก็ยังมีครับดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์จะอยู่ในราศีกุมเนี่ยในเดือนมรณะจนไปถึงพฤษภาคมปีหน้าดังนั้นเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าไทม์ไลน์2ปีครึ่งเนี่ย มันจะเกิดขึ้นตอนไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดขึ้น2ปีครึ่งเท่านั้นนะครับบางคนอาจจะเกิดขึ้นแค่ปีเดียวบางคนอาจจะเพิ่งเกิดก็ได้อะไรแบบนี้นะครับทีนี้ปัตตนิมรณะมีเรื่องเสียหายมีเรื่อง รบกวนจิตใจมีเรื่องให้ต้อง คิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์ คืออย่างนี้ครับใครที่โสดเนี่ย ต้องเลือกคนไม่ถึงจะถูกต้องในดวงชะตาเรียกว่าคนมีตำหนิเนาะ คนที่มีคู่อยู่แล้วจะพลัดพรากห่างไกลนะครับ จากลากันนะเป็นแต่ไม่ได้หมายถึงว่า จบความสัมพันธ์นะยังไม่ถึงขนาดนั้นแค่หมายถึงว่ามีเรื่องเสียหาย มีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันมีเรื่องที่ต้องห่างเหินกันอะไรประมาณนี้หรือต้องพลัดพรากในเรื่องของการงานการอะไรก็ช่างที่ทำให้ เรากับคู่ต้องห่างไกลกัน ทนอีกนิดนึง เดี๋ยวพฤษภาปีหน้าทุกอย่างก็จะจบลงนะครับเดี๋ยวดาวราหูจะลงมาในเรือนมรณะก็เป็นเกษตรก็ถือว่าดีขึ้นส่วนดาวคู่ก็จะเข้าเรือนสุภะมีเกณฑ์แต่งงานแล้วนะถ้ามันผ่านอุปสรรคไปได้อะถูกป่ะครับอันนี้เขาเรียกว่า อุปสรรคเนี่ยมันมาทดสอบตัวเราว่าเราเนี่ย โอเคไหมกับคู่ถ้าเผื่อโอเคเต็มตัวแต่งเลยนะครับในอีก2ปีครึ่งข้างหน้าภายใน2ปีครึ่งข้างหน้า เหลืออีกครึ่งปีนะครับมีเกณฑ์ได้แต่งงานละทีเนี้ยดังนั้นเนี่ยถือว่าโอเคมากๆถูกปะดังนั้นเนี่ยเราก็ ทนอีกนิดนึงอีกครึ่งปีแลกกันกับเราจะได้มีความสุข ในระยะยาวแล้วนะครับแต่เราอย่าเพิ่งแต่งในตอนนี้นะยกเว้นป่องถ้าไม่ป่องอย่าแต่งนะครับเพราะว่ามันไม่โอเคปัตตนิมรณะ พอแต่งปุ๊บก็ต้องพลัดพรากห่างไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกันดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งแต่งในช่วงนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะ อย่างงาน ข้างในฤดูหนาวเนี่ยก็จะเป็นฤดูแต่งใช่ไหมครับ ก็อย่าพึ่งแล้วกันยังไม่ใช่จังหวะคิวของเราของคนกรกฎอย่าพึ่งนะครับ รอเป็นปีหน้าแทนนะ ฤดูหนาวปีหน้าทนอีกนิดนึงครับผู้หญิงถ้าเผื่ออยากแต่งจนเจ็บเต็มแก่แล้วแต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับมันไม่โอเคเลยนะ ทีนี้ มรณะสุภะบ้างนะครับอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงอนาคตนะเมื่อกี้พูดถึงอนาคตแล้วว่าเดี๋ยวจะมีเกณฑ์การแต่งงานแล้วแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยมรณะสุภะ มรณะสุภะเนี่ยหมายถึงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดอนาคตที่ดีก็หมายถึงว่าโอเคมันมีเรื่องที่ต้องจำใจต้องจากกันชั่วคราวมันจำเป็นต้อง อะไรก็ตามเราก็ต้องทำไปตาม รูปแบบที่ดวงชะตาปัดไปก็หมายความว่าเราก็ต้องอย่าไปยื้ออย่าไปฝืนมันเราก็พยายามทำตามที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไปด้วยความที่แบบว่าต้องยอมรับมาครับ เราแข็งขืนไม่ได้หรอกนะครับ ถามว่าแข็งขืนมันก็พอได้แต่มันจะทุกข์แต่ถ้าเราอ่อนผ่อนตามปล่อยวางอ่ะทุกอย่างก็จะ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนถูกไหมครับ แต่ไม่ได้มีความสุขนะแต่แค่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะครับอันเนี้ยเราก็ต้องปล่อยวางมรณะสุภะเนี่ยมันคือการปล่อยวางเพื่อให้เกิดความสุข หรือ ไม่ทุกข์ก็แล้วกันเรียกว่าไม่ทุกข์ไม่เรียกว่าความสุขหรอกเพราะว่า ถ้าเราปล่อยวางเราจะมีความสุขได้ยังไง การ ความสุขมันคือในการยึดติดหมายความว่า เราทำทุกอย่างให้เรามีความสุข แต่ถ้ามันไม่ได้มันจะทุกข์เข้าใจไหมครับดังนั้นมันคือการยึดติดความสุขคือการยึดติดความทุกข์คือการยึดติดแต่การปล่อยวางคือการปล่อยวางหมายความว่าไม่ยึดติดนั่นเองเนาะ ที่เขาบอกว่าบวชทางธรรมอะไรประมาณนี้นี่คือการปล่อยวางไม่ใช่หมายถึงทิ้งก็ได้นะครับลักษณะนั้นนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงให้ไปบวชนะแต่หมายถึงว่าให้ปล่อยวางหมายถึงว่าอยู่ในสภาวะที่เป็นกลางคือมัชฌิมาปฏิปทาตามที่หลักพระพุทธองค์ได้ค้นพบแล้วก็ให้ทุกคน ระลึกไว้เสมอว่าทางสายกลางดีที่สุดเพราะว่าไม่ทุกข์ไม่ร้อนแต่ไม่มีสุขก็ไม่เป็นไรเพราะการที่มีความสุขเราจะโหยหามันถ้าเราไม่ได้มันมาเราก็จะทุกข์ทันทีเห็นไหมครับคือความสุขกับความทุกข์มันอยู่ตรงข้ามกันเสมอแต่ทางสายกลางอยู่ตรงกลางเมื่อเรา เวทน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่ง ตาชั่งมันเอียงเราไม่อยู่เป็นกลางไม่เป็นธรรมอ่ะมันก็จะรู้สึกทุกข์ทั้งคู่เลยไม่ว่าจะไปด้านทุกข์มันก็ทุกข์ไปด้านสุขมันก็ทุกข์เพราะว่าถ้าไม่มีสุขหรือสุขหมดไปมันก็ต้องทุกข์จริงไหมครับดังนั้นเราควรจะ balance มันให้ได้ว่าอยู่ตรงกลางดีที่สุด อยู่ภาวะเฉยๆนะครับ ไม่เชื่อลองคิดดูลองเอาไปกลับไปคิดดูนะครับแล้วก็ คิดให้ถ่องแท้ให้ตระหนักด้วยนะไม่ใช่คิดเฉยๆเพราะถ้าคิดเฉยๆเราจะไม่รู้สึกอะไรครับแล้วก็ไม่หรอกความสุขก็ต้องดีกว่าสิหรือเราไม่อยาก เฉยๆหรอกคนเราก็ต้องอยากมีความสุขอะไรเงี้ยคือมันจะกลายเป็นยึดติดไปนะครับ ทีนี้ดาวแต่ก่อนผมก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าถ้าพิจารณาดีๆอย่าง เขาเรียกว่าตระหนักเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันจริงนะครับ มฤตยูเล็งกับเกตกับพฤหัสเล็งกับเกต ดาว พฤหัสเนี่ยเข้ามา1ปีเจอมฤตยูมฤตยูคือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน7ปีตอนนี้เหลือ5ปีนะครับเหลืออีกนานเหมือนกันพฤหัสบดีเข้ามาจากเนินสุภากับเรือนอริอริลาภะแปลว่า จะได้ปัญหาอะไรจากการแก้ไขคือหมายถึงว่าต้องเหนื่อยก่อนในการแก้แล้วจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้โชคลาภนั้นแปลว่าไม่ได้ง่ายนะปกติมันได้ง่ายนะลาภะเนี่ยแต่มีอริมาขวางกั้นแปลว่า เป็นทุกขลาภ คือคุณต้องเสียก่อนแล้วคุณถึงจะได้ดีทีหลังนะครับหรือได้ดีก่อนแล้วจะเสียภายหลังก็เป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเสียก่อนดีทีหลังอ่ะจะดีกว่าเพราะมันจะดีอย่างถาวรแต่ถ้า ดีก่อนเสียทีหลังอันเนี้ย มาไป มาไวไปไวนะครับ เขาเรียกว่าลาภผลมาแบบไม่ต่อเนื่องหรือไม่ยาวนานหรือ เขาเรียกว่ามาประเดี๋ยวประดาวอ่ะแล้วมันก็จากไปคือไม่ดีนะ ถ้าเป็นผมขอเลือกเหนื่อยก่อนลำบากที่ ลำบากก่อนดีทีหลังดีกว่าเพราะว่าเหมือนกับเราเก็บตังค์ตอนที่ยังหนุ่มยังสาวอ่ะ แล้วเราก็เก็บเงินไปจนเป็นวัยรุ่นจนเป็น วัยกลางคนจนถึงวัยเกษียณแล้วเราก็มีตังค์ บางคนบอกว่า ได้ตังค์ตอนแก่มันไม่เห็นจะสนุกเลยคือแบบจะเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวจะนู่นก็ไม่ได้นู่นจะกินอะไรก็ไม่ได้คืออย่าลืมนะครับตอนแก่เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะถ้าเผื่อเราไม่คือสังขารเสื่อมถ้าเราไม่มีเงินเก็บอะ เราก็จะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วมันก็ไม่มีเงินรักษาถูกปะ ก็ต้องปล่อยไปยามตามยถากรรมครับดังนั้นเนี่ย การที่ไม่ได้เที่ยวได้อะไรมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกมันก็ได้เที่ยวบ้างแต่ไม่ถึงว่า จะให้เที่ยวแบบเต็มอิ่มอิ่มอกอิ่มใจบินต่างประเทศเป็นว่าเล่นอะไรนั้นก็คงไม่ได้หรอกถ้าเผื่อจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าอย่าลืมว่าคนเราคือดวงเราอะไม่ได้รวยมาแต่กำเนิด เราจะทำแบบนั้นไม่ได้เราจะคิดอย่างนั้นไม่ได้เราควรจะตระหนักให้มากว่า ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บแล้วไม่มีเงินรักษามันก็ทุกข์เหมือนกันนะ ต้องแบกทุกข์นั้นอะแบกสังขารนั้นอะแบกความเจ็บปวดนั้นอะ ไปตลอดชีวิตจนกว่าชีวิตจะหาไม่อะมันก็ทุกข์เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยการไม่ได้ไปเที่ยวการไม่ได้อะไรมันก็ไม่ได้หรือไปเที่ยวแค่ครั้งสองครั้งมันก็ยังได้เที่ยวมันก็ยังโอเคผมว่าแบบนี้ดีกว่านะหลายคนอาจจะโฟกัสผิดแต่ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ใครจะคิดยังไงบางคนน่ะชอบบอกว่า ต้องรีบเที่ยวก่อนที่จะไม่มีแรงเที่ยวผมบอกว่าเอาอะไรมาคิดเนี่ย อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ผมไม่ชอบแบกสังขารนะคือตอนนี้ผมก็ป่วยอยู่ผมก็รู้นี่ขนาดยังไม่แก่นะถ้าแก่แล้วเราต้องป่วยอีกมันจะเป็นยังไง เขาเรียกว่าอะไรลุกก็โอยนั่งก็โอยอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นมันก็ไม่ไหวนะ ดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่คนนะครับเอาไปเที่ยวหมดเงินไม่เหลือตอนแก่ก็พอป่วยมาก็ไม่มีเงินรักษาทีนะก็ต้องแบกสังขารแบกความเจ็บปวดนั้นไปตลอดชีวิตนี้มันก็ไม่ไหวนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะครับชี้แนวทางให้ฟัง ต่อไป คิดให้ถี่ถ้วนชีวิตเรามีชีวิตเดียวนะครับ มันได้กลับคืนมาไม่ได้นะแล้วแก่ไปไม่มีเงินจะกินด้วยหมายถึงว่างานก็หาไม่ได้เงินก็ต้องใช้เยอะกว่าปกติด้วยเห็นไหมครับถ้าไม่หาตอนหนุ่มสาว จะไปเที่ยวหมดไปกินหมดไปล้างผลาญหมดสุดท้ายมันจะเหลืออะไรอ่ะ อันนี้ก็ต้องคิดดีๆนะครับ มีอะไรก็ขายหมดหมดแล้วก็หมดเลยไงประมาณนั้น ทีนี้ดาวมฤตยูหนึ่งกับดาวเกตเนี่ยคืออุบัติการเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ปุตตะคือการลงทุนลาภะคือโชคลาภลงทุนเพื่อจะได้โชคลาภแต่ไม่ได้มีความเสี่ยงเยอะดังนั้นเนี่ยมันจะหมายถึงคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆ ห้ามในเดือนตุลาคมนี้ต้องรอเดือนพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนเองเนี่ยก็ต้องรอประมาณกลางเดือนไปแล้วนะครับถึงจะสามารถทำได้เพราะว่า เราไม่แน่ใจเลยว่าดาวเกตจะอยู่ถึงเมื่อไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงผันผวนช่วง คาดการยากคาดการ ลำบากนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้โดยไม่แน่นอนนะครับต้องระมัดระวังนะ อีกอย่างหนึ่งคือระวังปัตตนิมรณะจะมีคนมาชวนลงทุนทำอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเผลอไผลไปตามเขาไปด้วยเพราะว่าเห็นว่าเขาได้เงินดีฉันก็อยากรวยเหมือนเขาบ้างคนเราก็กลัวตกรถเนาะแต่สุดท้าย มันก็คือกับดักมันก็คือ สิ่งที่ล่อลวงเราราหูก็จะล่อเอาความสำเร็จมาล่อ ต้องการความสำเร็จต้องการความโลภมีความโลภเข้ามากมากขึ้นก็ โลภมากก็ลาภหายสุดท้ายก็เหมือน หมาตัวหนึ่งที่คาบเนื้อไว้ในปากแล้วไปอยู่ตรงสะพานมองชะโงกหน้าไปเห็นน้ำ เห็นก้อนเนื้อชิ้นใหญ่กว่า กระโดดลงไปเอา คือหมายถึงว่าปล่อยเนื้อชิ้นนั้นแล้วกระโดดลงไปเอาเนื้อ ในเงา สุดท้ายก็ตกน้ำป่อมแปมเนื้อก็ลอยหายไป ก็กลายไปว่าอดกินนั่นแหละเขาเรียกว่าโลภมากลาภหายดังนั้นเนี่ยระมัดระวังครับ อย่าให้ใครยืมตังค์อย่าไปยืมเงินใคร อย่าไปลงทุนอย่าไปทำอะไรใหม่ๆก็ไม่ได้นะครับ รอจนกว่าจะกลางเดือนพฤศจิกาก่อนถึงจะสามารถลงมือ ลงทำอะไรใหม่ๆได้นั่นเองนะครับหรือจะลงทุนอะไรก็ว่าไปแต่ตามจริงการลงทุนก็มีความเสี่ยงค่อนข้างมากมากอยู่พอสมควรถึงดาวเกตจะไปแล้วก็ตามพยายามเรียนรู้มีเทคนิคต่างๆนะครับพยายาม จัดการ Money Management ต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความคล่องตัวแล้วก็ทราบบัญชีรับจ่ายก็ต้องทำนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ มีข้อดีข้อเสียครับสำหรับคนกรกฎทุกอย่างเป็นดาบสองคมถ้าใช้ผิดทางก็ทิ่มแทงเราแต่ใช้ถูกทางก็ได้เกิดผลเกิดประโยชน์ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ